สวัสดีค่ะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฟิล์มจะมาแสดงวิธีการฝากเงิน ถอนเงิน และโอนเงินระหว่างบัญชี โดยใช้แอปพลิเคชัน Xstation5 บนมือถือค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้าแอปพลิเคชันแล้วนะคะ ให้ทุกคนกดที่จุด 3 จุดที่มุมขวาล่างของแอปพลิเคชัน และเลือกแถบที่ 2 ฝากเงินและถอนเงินค่ะ หรืออีกทางหนึ่งนะคะ ทุกคนสามารถกดที่ Deposit Money ตรงหน้าแรกได้เลยนะคะ ก็จะลิงก์มาที่หน้าเดียวกันแบบนี้ค่ะ โดยในหน้านี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 แถบด้วยกัน ก็คือฝากเงิน โอนเงินระหว่างบัญชี และถอนเงินค่ะ มาเริ่มกันที่การฝากเงินก่อนเลยนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราเลือกที่บัญชีที่เราต้องการที่จะฝากเงินนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะเห็นว่ามีวิธีการฝากเงินหลากหลายเลยนะคะ แต่แนะนำให้ใช้วิธีการชำระผ่าน QR Code นะคะ จะง่ายที่สุด พิมพ์จำนวนเงินที่ต้องการฝากเข้าไปนะคะ อย่างตัวอย่างนี้ฟิล์มต้องการฝาก 100 เหรียญนะคะ พิมพ์เข้าไปและกดฝากเงิน เราก็จะได้ภาพ QR Code มาแบบนี้นะคะ ให้ทุกคนทำการแคปหน้าจอ QR Code อันนี้เอาไว้นะคะ เพื่อจะได้ไปสแกนชำระเงินในแอปพลิเคชันธนาคารต่อไปค่ะ อย่างตัวอย่างนี้นะคะ เลือกที่จะผูกบัญชีกับธนาคารกรุงเทพนะคะ ก็เปิดแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงเทพขึ้นมานะคะ แล้วก็กดไปที่สแกน QR Code พอสแกนไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าชำระเงินมาแบบนี้ โดยเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเลขได้นะคะ หลังจากนั้นก็ยืนยันชำระเงินค่ะ หลังจากที่เราฝากเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เงินเนี่ยก็จะเข้าไปในบัญชีเทรดของเรา โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเองค่ะ มาต่อกันที่แถบที่ 2 นะคะ ก็คือการโอนระหว่างบัญชีนั่นเองค่ะ โดย 1 user นะคะ สามารถมีพอร์ตได้ถึง 4 พอร์ตนะคะ และสามารถโยกย้ายเงินในแต่ละพอร์ตได้ด้วย เพียงแค่เลือกนะคะ พอร์ตที่เราต้องการจะโอน และพอร์ตที่ต้องการจะรับ คีย์จำนวนเงินเข้าไป และกดโอนได้เลยค่ะ และแถบสุดท้ายนะคะ ก็คือการถอนเงินนั่นเองนะคะ ให้เราเลือกว่าเราจะถอนเงินจากบัญชีไหนนะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นบัญชีธนาคารนะคะ ที่เราผูกไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นคีย์จำนวนเงินที่ต้องการที่จะถอน โดยถ้าเราถอนมากกว่า 50 เหรียญขึ้นไปนะคะ จะไม่มีค่าธรรมเนียมค่ะ ลักษณะแบบนี้นะคะ คือทำการถอนเงินเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็จะได้รับอีเมลยืนยันการถอนเงิน และรอรับเงินเข้าบัญชีได้เลยค่ะ โดยทางโบรกเกอร์จะตัดรอบการถอนเงินทุกๆบ่าย 3 และ 3 ทุ่มของวันจันทร์ถึงวันศุกร์ หมายความว่าถ้าถอนเงินก่อนบ่าย 3 จะได้รับเงินในช่วงเย็นของวันนั้น แต่ถ้าถอนหลังจากบ่าย 3 เป็นต้นไป จะได้รับเงินในวันถัดไปนั่นเองค่ะ